สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผม หาอยู่หากินตามวิถีนะครับ จะบอกวิธีนะครับ มื้อนี้จะมาบอกวิธีการสั่นตอกนะครับ นี่นะครับผม สั่นตอกนะครับ นะครับ ลายนี้นะครับผม นะครับ ตอกนะครับ หลายๆ ค่ายนะครับ มีหลายค่ายนะครับผม นะครับผม แต่ละค่ายนะครับ เสียงเพิ่นก็แตกต่างกันนะครับเนาะ เสียงจะแตกต่างกันนะครับผม สำเนียงแตกต่างกันครับผม นะครับ อันนี้ก็อีกสำเนียงหนึ่งนะครับผม อันนี้เพิ่นก็สิอีกสำเนียงหนึ่งนะครับผม นี่สำเนียงตอกนะครับผม บัดนี้ตอกบางค่ายนะครับ ก็สั่นค่อยๆ นะครับ บางค่ายก็เล่นคอนะครับ นะครับ บัดนี้ผมสิมาสอนวิธีการสั่นตอกนะครับ มื้อนี้ครับ บ่ได้สอนหรอกครับ มาบอกเวลาเข้าหมายนะครับผม เวลาเฮาเข้าหมายนะครับว่าเข้าหมายจั่งใดนะครับ เข้าหมายจั่งใดแล้ว จังหวะการเข้าหมายไปนะครับ เวลาเฮาไปหาหนูเนาะครับผม เวลาเฮายืนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม อันดับแรกเลยเฮาหาหมายได้แล้วนะครับ จังหวะที่เฮายืนนะครับ จังหวะที่เฮายืนเบิ่งหมายนะครับ หรือว่าเฮาสิล่อหนูให้เข้าตอกเฮานะครับผม อันดับแรกเฮาต้องยืนระหว่างป่าหญ้าที่มันสูงๆ นะครับ ป่าหญ้าที่มันสูงๆ หรือว่าหญ้ารกๆ อะครับ เฮายืนในหญ้าที่มันต่ำๆ ประมาณหัวเข่านะครับ ประมาณหัวเข่า แล้วก็ให้มันต่อเนื่องกับป่าหญ้าที่เฮายืนนะครับผม แล้วสามารถไฟเฮาเนาะครับ ไฟเฮา หรือว่าเวลาหนูเขาเข้ามานะครับ เวลาหนูเขาเข้ามานี่ หาไฟเฮาปุ๊บ เฮาเห็นโตหนู หรือว่าหนูมันมุดหญ้ามานะครับ มาสุดที่เฮานี่ เฮาก็ต้องเห็นหนูนะครับ พอแต่หนูเข้าแล้วนะครับผม อันดับแรกเลยครับ เฮาฮู้ว่าหนูเข้ามาแล้ว เฮาต้องหรี่ไฟเนาะครับ เฮาหรี่ไฟลงนะครับ แล้วเฮาก็อย่าเอาก้อนไฟอะครับ ก้อนไฟน่ะ กลมๆ เหลืองๆ ใหญ่ๆ เฮานี่ครับ เอาไปหาเขานะครับ เฮาให้เพียกไฟขึ้นสูงนะครับ แล้วให้สายตาเฮานะครับ เหลียวเบิ่งข้างล่างนะครับ ว่าหนูเขาขยับเข้ามาฮอดไสแล้วเนาะครับผม หรือว่าเฮาเห็นตัวเขาแล้ว เฮาสามารถอยู่ในระยะยิงผาเฮานี่ครับ อันนั้นก็คือการเข้าหมายนะครับผม แล้ว <coughs> บาดนี้นะครับผม บางคนนะครับ อาจจะสั่น เข้าหมายจั่งซี้นะครับ แล้วก็รัวนะครับผม อาการของหนูก็มีการเข้าบางคนนะครับ หนูอาจจะเข้ามาพรวดเทื่อเดียวนะครับ แสดงว่าเฮารัวตอกแฮงโพดนะครับ เฮารัวตอกแฮงครับ เฮารัวแบบ เฮารัวตลอดนะครับ หนูเขาก็เลยรู้สึกว่าเสียงนะครับ มันอยู่ไกลๆ เฮา เขาก็สิแล่นกายไปนะครับผม สำหรับผมนะครับ คันผมพ้อหนูแล้วนะครับ ผมพ้อหนูแล้ว หนูเข้าตอกผมแล้วนะครับ ผมก็ระยะ 2 ถึง 3 เมตร หรือว่า 4 เมตรนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็สิลดเสียงตอกลงนะครับ <coughs> ค่อยๆ สั่นนะครับ ค่อยๆ สั่นนะครับผม ค่อยๆ สั่นเบาๆ นะครับ ลดเสียงตอกลงนะครับ เพื่อที่จะให้หนูเขาขยับเข้ามาหาเรานะครับผม ถ้าเราสั่นยังสั่นแฮงๆ อยู่จั่งซี้นะครับ ยังสั่นแฮงๆ อยู่ หนูเขาก็สิขยับเลยข้างหลังเรา แล้วก็บางตัวเขาอาจจะระแวงนะครับ เข้ามาใกล้แล้วเขาอาจจะออกไปนะครับ แล้วบัดนี้น้าๆ หลายๆ คนนะครับ ถามมาว่า หนูเข้ามาแล้วตกใจ แล้วหนูตัวนั้นแล่นออกไปเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ นะครับ บัดนี้ประเด็นนี้ก็คือว่า หนูเข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งครับ บางเทื่อเขาอาจจะตื่นไฟเรานะครับ แล้วสองนะครับ ตอกที่เราสั่นนี่ครับ มันดังแฮงเกินไปนะครับ ตอกดังแฮงนะครับ นี่ครับ ตอกดังแฮงแล้วหนูผ่านไปนะครับ หนูมันนี่เข้ามาผ่านไปแล้วบางตัวเขาอาจจะเข้ามาแล้วตกใจไฟหรือว่าตกใจเสียงตอกของเรานะครับ เนื่องจากมันดังแฮงเกินไปนะครับ เราก็พอแต่หนูเข้านะครับ ปกติหนูอยู่ไกลๆ เราก็ต้องสั่นจั่งซี้นะครับ สั่นจั่งซี้เนาะ บัดนี้พอแต่หนูเข้ามาใกล้นะครับ เคาะเบาๆ ครับ นี่ครับ เคาะเบาๆ ไปเลยครับผม เคาะเบาๆ นะครับผม เราก็เบิ่งว่าหนูเขานะครับ ขยับบ่นะครับเนาะ ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา เราจึงค่อยเล็งผาใส่เขานะครับ บ่แม่นว่าสั่นตึ๊บๆๆๆ นะครับ แล้วบัดนี้ คันหนูเข้ามาฮอดเราแล้ว หนูตกใจไปนะครับ ให้น้าๆ นะครับ สังเกตเบิ่งสำเนียงตอกนะครับ สำเนียงตอกเรานะครับว่า เราสั่นสำเนียงใด หนูเข้านะครับ นี่ครับ อันนี้เคาะนะครับ อันนี้เคาะ ผมเอิ้นว่าสำเนียงเคาะตอกนะครับ นี่ครับ คันหนูเข้าสำเนียงเคาะตอก เราก็ต้องเคาะครับ เราก็ต้องเคาะครับ เคาะให้หนูเข้ามาหาเราครับ คันหนูใหญ่เขาสิโดดชึบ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 เข้ามาเนาะครับผม คันหนูน้อยเขาสิแล่นแจ๊ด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 นะครับ บัดนี้สมมุติว่าเราเคาะสำเนียงนี้ เคาะสำเนียงบ่เข้านะครับ เคาะสำเนียงตอกบ่เข้า เราลอง เขย่าหยุด เขย่าหยุดเบิ่งเนาะครับ นี่ครับ สั่นหยุด สั่นหยุดเบิ่งเนาะครับ เนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ คันหนูเข้าก็แสดงว่าสำเนียงนี้เนาะครับ เราตื้อหนูให้มันเข้าตอกเรานะครับ นี่ครับ ตื้อหนูให้มันเข้า บ่แม่นว่าสั่นแต่สำเนียงเดียวนะครับ บางตัวนะครับ หนูมันตื่นสำเนียงนี้ไปแล้ว มันบ่เข้าสำเนียงนี้แล้วนะครับ เราต้อง นี่ครับ แต่ว่าหนูเข้าใกล้ๆ นี่เราต้องเคาะเบาลงนะครับ เคาะเบาลง เพื่อที่ นี่ครับ เคาะเบา เคาะถี่ลงก็ได้ครับ ให้หนูมันเข้าครับ นี่ครับ แล้วก็บางเทื่อหนูก็เข้าสำเนียงนี้ครับ นี่ครับ การสั่นตอกบ่จำเป็นต้องแบบนี้เสมอไปนะครับ ลายนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วแต่คนถนัดครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ แล้วแต่คนถนัดเนาะครับผม บัดนี้ พอแต่หนูบางตัวนะครับ คันตื่น เราต้องหรี่ไฟเนาะครับ หรี่ไฟให้มันมืดเลยครับ แล้วก็เราพยายามอย่าไปมอง พยายามอย่าไปมองหนูนะครับผม เราฟังเสียงเอาเนาะครับ ว่าหนูเขากระโดดเข้ามาฮอดใดแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเบิ่งหญ้าเนาะครับ หญ้าเขาสิไหวยามมื้อคืนเนาะครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นำหน้าเราเนาะครับผม แล้วบัดเราจั่งค่อยเบิ่งหนูเนาะครับ นี่ครับ อันนี้ตอกอีกค่ายหนึ่งครับผม หนูสะดุ้งนะครับ ตอกพิฆาตหนูสะดุ้งนะครับ อันนี้ก็จะดังม่วนไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับ อันนี้ก็ตอกหน้าพ้นนะครับ ตอกหน้าพ้น หนองใหญ่นะครับ ชลบุรีนะครับผม อันนี้ก็ตอกแลกใจนะครับ ตอกแลกใจนะครับ นี่ครับ ก็สำเนียงคนละสำเนียงครับ คนละเสียง แต่ละตอกผมมักเบิดทุกตอกทุกค่ายครับ ทุกค่ายดีเบิดครับ อยู่ที่แบบว่าเฮาคนโตคนสั่นเนาะครับ ตอกดี ปืนดี ผาดีแล้วนะครับ บัดนี้บางคนเห็นว่า เอ้า เป็นหยังหนูคือบ่เข้านะครับ ก็ให้ไปลองเปลี่ยนสำเนียงการสั่นตอกเบิ่งเนาะครับ แล้วก็แต่ละค่ายนะครับ ตอกทุกค่ายดีทุกค่ายครับผม ตอกทุกค่ายดีทุกค่ายครับ นี่ครับ นี่ครับ สำเนียงเพิ่น มือผมอาจจะบ่ดีนะครับ ผมอาจจะสั่นบ่จัดคือเพิ่นนะครับ แต่ว่าให้เราสังเกตอาการหนูนะครับ ว่าเข้าจังหวะใดนะครับ อันนี้ก็เข้าครับ นี่ครับ บ่จำเป็นต้องมีการสั่นแบบตายตัวนะครับ นี่ครับ เคาะจั่งซี้ก็เข้าครับ นี่ครับ บางตอกหนูจะเข้าเบานะครับ เข้าเบาก็ต้องเป็น นี่ครับ สั่น โอเคนะครับผม มื้อนี้ก็มาบอกวิธีสั่นตอกประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สั่นตอกประมาณนี้นะครับ เวลาหนูเข้าครับ เข้าทุกสำเนียงครับ นี่ครับ เฮาต้องตื้อหนูนะครับ เฮาต้องตื้อหนูเนาะ นะครับ ทริคการสั่นตอกง่ายๆ นะครับผม สั่นตอกง่ายๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอกทุกค่ายครับ ดีทุกค่ายนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม นะครับ บางค่ายก็จะเนื้อตอกอาจจะหนานะครับ เขาอาจจะดังแฮงกว่ากัน นี่นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามมานะครับ คอมเมนต์เล่นๆ กันมาได้นะครับ นาๆ เนาะครับผม วิธีหาหนูนะครับ เดี๋ยวว่างๆ นะครับ ผมสิพาไปสั่นนะครับผม ผมสิพาไปสั่นแล้วก็ไปเบิ่งอาการของหนูมันเป็นจั่งใดนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ขอขอบคุณครับ